คืออะไรครับ อืม ไม่ทำอะไร
งานยุ่ง
งานยุ่งเลยเหรอ ยุ่งมากไหม
มาก
ให้แบบนี้ช่วยเปล่า
ให้มามีช่วย
แล้วน้องริวทำคนเดียวได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้ งานยุ่ง
อืม อืม เอาวางไว้ก่อนสิ วางไว้ตรงไหนนะ อันนี้ไว้ตรงไหนนะ หมุนก่อนเปล่า อุ้ย
<laughs> ดิ้งแรงแรงเลย
เฮ้ย แรงเลยอ่ะ ก็เก่งมาก ใช่ตรงนั้นเหรอ ตรงปากกบอ่ะ เออ หมุนหมุนหมุนอีกที หมุนอีกหมุนอีก ไม่ใช่ ต้องหมุนอีกทีลูก หมุน น้องริวหมุนก่อน มันไม่เหมือนกันละรูปอะเห็นไหม เออ นั่นแหละ นั่นหน่อย ไว้ตรงไหน หมุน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 เก่งมากเลยอ่ะ ไว
ไว้
รุนแรงไป
แรงไปอ่ะ
เออ แรงไปอ่ะ ใส่อันนี้ก่อน มันมีช่วย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่แหละ แหม ไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้
ไม่ใช่แรงขนาดนั้นก็ได้
เออ โอ้โห ง่ายจังเลย ง่ายไปปะเนี่ย
ง่ายไป
ง่ายไปเหรอ แล้วขากบอยู่ไหนวะ หมุนก่อนป่ะนะ โอ้โห แรงเยอะ
เบาๆ
เออเบาๆก็พอ เดี๋ยวมันจะเจ็บ เดี๋ยวเจ็บนิ้วอ่ะ
เดี๋ยวเจ็บนิ้วอีกอะ
เออวันนี้เจ็บที่ไหนอ่ะ
แบบนี้ เจ็บ
วันนี้เจ็บตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
แล้วตรงไหนอีก
ตรงนี้
แล้วไปเตะบอลเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงตูด
แล้วเจ็บตรงไหนอีก
เจ็บตรงมือลูก
แล้วเจ็บตรงไหนอีก
เจ็บตรงนี้